หนูเป็นเด็กดีรู้ไหม คุณครูใหญ่มักจะพูดกับโต๊ะโตะจังว่า ความจริงหนูเป็นเด็กดีรู้ไหม และทุกครั้งโต๊ะโตะจังก็จะยิ้มแป้น กระโดดตัวลอย และพูดตอบคุณครูใหญ่ว่า ใช่ค่ะ หนูเป็นเด็กดี เธอเองก็คิดว่าเธอเป็นเด็กดี โต๊ะโตะจังมีความดีหลายอย่างเช่น โอบอ้อมอารีกับทุกคนและคอยช่วยเหลือเพื่อนๆซึ่งพิการ และถูกเด็กโรงเรียนอื่นรังแก แม้ว่าเธอเองจะสู้ไม่ได้และร้องไห้กลับมา หรือเมื่อเห็นสัตว์ต่างๆเจ็บป่วยเธอก็จะช่วยรักษา แต่เวลาที่เธอค้นพบสิ่งแปลกๆที่คิดว่าน่าสนใจ ก็มักจะก่อเรื่องให้คุณครูตกใจได้เสมอ อย่างเช่น เวลาเข้าแถวไปฟังโอวาทตอนเช้า โต๊ะโตะจังจะสอดปลายผมเปียทั้งสองไว้กับรักแร้แล้วหนีบไว้แน่น และเรียกให้เพื่อนๆมาดู เวลาเป็นเวรทำความสะอาด เธอจะเปิดฝาที่พื้นห้องเรียน ซึ่งทำไว้สำหรับตรวจสภาพเครื่องจักรของรถไฟ แล้วทิ้งขยะลงในช่องนั้น แต่เมื่อเปิดแล้วเธอปิดกลับคืนอย่างเดิมไม่ได้กลายเป็นเรื่องโกลาหล มีอยู่วันหนึ่ง เธอได้ยินใครเล่าเรื่องเนื้อวัวแขวนอยู่กับตาขออันใหญ่ จึงขึ้นไปห้อยโหนอยู่บนบาร์อันสูงที่สุดตั้งแต่เช้า โดยใช้มือเกาะอยู่ข้างเดียว เมื่อคุณครูผู้หญิงเข้ามาถามว่าทำอะไรอยู่น่ะ โตโตจังก็ตอบว่าวันนี้หนูเป็นเนื้อวัว แล้วก็หล่นโครมลงมาและพูดไม่ออกไปทั้งวัน บางวันเธอเดินไปเจอกระดาษหนังสือพิมพ์ปูช่องดูดซ่วม แล้วกระโดดลงไปจมอยู่ในสิ่งสกปรกถึงหน้าอก เรื่องต่างๆของโตโตจังทำให้เธอต้องเจ็บตัวได้บ่อยๆ แต่ทุกครั้งที่เกิดเรื่อง คุณครูใหญ่ไม่เคยตามพ่อหรือแม่ของเธอมา เมื่อเด็กคนอื่นทำผิดก็เช่นกัน คุณครูโคบายาชิจะแก้ปัญหาเอง และรับฟังเรื่องราวของเด็กทุกคนเช่นเดียวกับที่ได้ฟังโตโตจังพูดนานถึงสี่ชั่วโมง ในวันแรกที่เธอมาสมัครเข้าเรียน แม้ว่าเรื่องเหล่านั้นอาจเป็นข้อแก้ตัวก็ตาม ถ้าเด็กคนนั้นผิดจริงและยอมรับว่าตัวเองทำผิด คุณครูก็จะบอกให้ขอโทษ คุณครูใหญ่คงจะได้ยินผู้ปกครองของเด็กคนอื่นและครูหลายคนบ่นถึงความซุกซนของโตโตจัง ดังนั้นเมื่อมีโอกาสจึงมักพูดกับโตโตจังว่า ความจริงหนูเป็นเด็กดีรู้ไหม ซึ่งถ้าตั้งใจฟังให้ดีก็จะรู้ว่าคำว่าความจริงนั้นมีความหมายลึกซึ้งทีเดียว คุณครูใหญ่คงอยากบอกโตโตจังว่าหนูมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คนอื่นคิดว่าเป็นคนไม่ดี แต่นิสัยที่แท้จริงของหนูไม่ได้เลวเลย หนูมีสิ่งที่ดีซึ่งครูเข้าใจดี กว่าที่โตโตจังจะเข้าใจความหมายคำพูดประโยคนี้ของคุณครูใหญ่ ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปี แต่ถึงแม้จะไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงในตอนนั้น เธอก็เกิดความมั่นใจขึ้นมาว่าเธอเป็นคนดี ไม่ว่าจะทำอะไร เธอก็ต้องนึกถึงคำพูดประโยคนี้ แต่บางครั้งเธอก็ไม่ก็เกิดความไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นเป็นสิ่งที่ผิดหรือถูก คุณครูโคบายาชิพูดประโยคที่มีความสำคัญ ซึ่งอาจจะเป็นเครื่องกำหนดอนาคตของโตโตจังตลอดเวลาที่เธอเรียนอยู่ในโรงเรียนโทโมเอ โตโตจัง ความจริงหนูเป็นเด็กดีรู้ไหม